คลิปนี้มาแนะนำวิธีการอ่านแบบไฟฟ้า จากตัวอย่างที่เห็นก็จะเป็นแบบไฟฟ้าของจริงและตู้ control ของจริง ซึ่งก็จะมีเบรกเกอร์ที่เป็น main ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ และ พี แอล ซี ของโอมรอน อินเวอร์เตอร์ของยัสกาวาและรีเลย์ห้าขา ถัดไปก็จะเป็น supply ยี่สิบสี่ โวลต์ และหม้อแปลง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มางั้นมาดูแบบไฟฟ้า ตัวแบบไดอะแกรมที่สมบูรณ์ก็จะมีสารบัญ ก็จะเหมือนกับหนังสือทั่วไป ลำดับถัดไปซึ่งเป็นหน้าแรกก็จะเป็นวงจรไฟฟ้า โดยพื้นฐานทั่วไปของแบบก็จะเหมือนกัน ซึ่งด้านล่างขวามือเขาก็จะบอกตำแหน่งของหน้าที่มี ในตัวอย่างก็จะเป็น เก้าสิบห้า หน้า และตัวหน้าที่เราดูอยู่นี้ก็จะเป็นหน้าที่หนึ่ง ส่วนในตำแหน่งบนของแบบเขาก็จะเรียกว่าคอลัมน์ ซึ่งจะมีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม กำหนด และด้านซ้ายที่แบบก็จะเป็นตัวแถวแนวนอน
ซึ่งจะกำหนดด้วยตัวหนังสือ A B C D
จากตัวอย่างที่เห็นเบรกเกอร์ คิว เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ก็จะอยู่ในคอลัมน์ที่สี่ งั้นเรามาดูตัวอย่างกันเบรกเกอร์ คิว เอส หนึ่ง หรือ เอฟ ยู หนึ่ง ซึ่งเป็น main ไฟ สามร้อยแปดสิบ ก็จะมีตัวอย่างตามนี้ ลำดับถัดไปก็จะเป็นตัวที่สองก็จะเป็น คิว เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เมื่อดูจากวิธีการเขียนก็จะเป็นเบรกเกอร์สอง pole ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเบื้องต้น
สำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆเรียนรู้ หากมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วไปกันต่อใน อี พี ถัดไป